สวัสดีค่ะทุกคน ไปเดินเล่นไปซื้อของกันค่ะทุกคนจ้ะเดินจากหน้าบ้านเนาะ อันนี้เป็นร้านตัดผมเนาะจ้ะร้านตัดผมร้านนี้ ช่างหลายหลายเลยค่ะนี่ช่างมันเป็นสิบ ช่างเด็กช่างสมัครเล่นน้ำแล้วก็ช่างใหม่ช่างเก่าเนาะ มาจังก็เคยมาตัดสองสามครั้ง นี่ค่ะระหว่างทางบรรยากาศให้ดูจ้ะ จักรยานจำดากแล้วลูกเด้อ เดินชมวิวไปด้วยเนาะ ได้กระเป๋าใหม่ก็แง่งไปนะค่ะ มีปลาด้วยค่ะดูเขาเลี้ยงปลาดีค่ะทุกคนค่ะนี่เลี้ยงปลาใส่กรงค้างไว้ด้วยค่ะ ในปลาทอง <laughs> เลี้ยงไว้นอกบ้านก็เลยใส่กรงขังไว้เนาะ ยามหนาวยามหยังก็สิบ่หนาวบ่ฮะ โอเคค่ะไปต่อ นี่เขาขายข้าวกล่องเนาะ อันนี้ตู้ขายข้าวกล่องค่ะราเมงก็มี ราเมงกับข้าวกล่องค่ะตอนนี้เนาะ ตามมาริจังไปเลยค่ะ ทางโน้นแนมเห็นชินจูกุอยู่แล้วค่ะโอ้บ้านเราก็ตึกนั้นค่ะ ชมบรรยากาศ รถกำลังพุ่นพ่านเนาะ สี่โมงครึ่งค่ะทุกคนค่ะแต่ว่ามันก็ ไปค่ะ มืดแล้วเนาะ สถานีตำรวจนั่นน่ะ สถานีใหญ่ นี่วันหยุด บอกกับลูกบอกว่าเลยย่างเร็วขนาด รถไฟน้อยโน่น รถไฟสั่นตายรถไฟสั่นค่ะ ที่เราเคยมา เลาะดูดอกซากุระ นะคะ ไปเลยค่ะตามกระโปรงแดงกับเสื้อแดงไปนู่น <laughs> แดงทั้งสองเลยค่ะพ่อกับเสื้อแดงลูกกับกระโปรงแดงค่ะ ตู้โทรศัพท์บ้านเขาก็มีนะคะทุกคนค่ะพี่น้อง อืม ปกติไปทางลัดค่ะ อันนี้มาทางปกติ ทางถนนชมถนนไปด้วย บรรยากาศ ตรงนี้ดอกซากุระจะสวยเหมือนกันนะคะ มันกำลังเป็นตุ่มๆค่ะ ว่าสิบานบัดนี้มันหนาว เดือนสามเดือนสี่พู้นล่ะค่ะ อ๋อเด็กๆไปเล่นตรงนี้มา นะคะ ร้าน ร้านนี้หลายหลายเลยค่ะทุกคนค่ะ พี่น้องร้านแขกหลายหลายเดะเพราะแถวนี้มันเป็นสถานทูต บ้านเขา ว่า แต่แม่ไม่จ่องบ่ค่อยมักปานใด เราจะใช้เวลาเดินทางกี่นาที จากหน้าบ้านเมื่อกี้นี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ฮอดสิบนาทีบ่คะ นี่ค่ะตรงนี้ก็เป็นก๊อกน้ำค่ะพี่น้องค่ะ น้ำเย็นเย็นนี่ค่ะ บรรยากาศกำลังดีตะวันกำลังตกเห็นบ่คะ เสียงน้ำ อากาศสดชื่นค่ะ ต้นดอกซากุระนี่นิดหน่อย ตะวันกำลังแดง ผู้บ่าวฝรั่งมาแลน <laughs> ต้นดอกซากุระค่ะมีแต่กลาง จากหน้าบ้านเมื่อกี้นี้แล้วค่ะปกติขี่จักรยานก็แป๊บเดียวเนาะ ไปซื้อของร้านนี้จั่งจั่งเนื้อเป็นตากินนะคะแต่ละที่เขาก็ขายบ่คือกันเนาะ คนกำลังกลับบ้านกลับช่อง จักรยาน Uber จักรยานส่งของ จักรยานส่งของ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น คุณยาย <laughs> แซงก่อน แซงคุณยายก่อน <laughs> คุณยายคุณยายหั้นย่าง ย่างเร็วเดะ ผู้เฒ่าญี่ปุ่นย่างเร็วเด้อค่ะทุกคนค่ะ อ้าวพาลูกข้ามไฟแดง โอ้พ่อกับลูกก็ได้ ไม่รู้อะไร นี่ค่ะ ถ้ามาบ่ทางทางลัดก็สิมาล้อมๆทางนู้นเด้อค่ะ ไปต่อค่ะ ฮอดสิบนาทีบ่เนาะย่างไป ย่างไป เส้นนี้บ่แม่นเส้นหลักประจำหน้าสถานีรถไฟที่ไปประจำค่ะ คนก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ อืม แต่เส้นนี้ถนนจะเส้นใหญ่กว่าเส้น เส้นถนนที่เคยย่างไปประจำหั้นเนาะค่ะเนาะ อีกสองไฟ ไฟเลี้ยวค่ะ อีกสองไฟแดงก็สิฮอดแล้วค่ะ สองไฟแดง อืม ย่างเร็วขนาด พ่อกับลูก คนญี่ปุ่นน้อยกว่าคนญี่ปุ่นใหญ่นี่ <coughs> อืม ไอค่ะ ขอโทษขออภัย อันนั้น เหมือนคาเฟเนาะ คาเฟ ขนมนมเนย กาฟงกาแฟ Restaurant ตัวล่ะ มันไม่ใช่คาเฟ เป็นกึ่ง Restaurant เนาะ ขอบคุณค่ะ Restaurant ใหญ่อยู่ตัว บ่เคยมากินดอก ข้างหน้าก็เป็นสถานีรถไฟค่ะ แล่น ทางรถไฟค่ะ หม้องจอดรถเขา สองชั้น สามสิบนาที สี่แฮกค่ะ ครึ่งชั่วโมง สี่แฮก สี่แฮกก็สิร้อยหนึ่ง ร้อยบาท ครึ่งชั่วโมง <laughs> จอดเป็นอันนั้นเด้ค่ะ จอดเป็นเวลาเดะ บ่แม่นหมดมื้อเด้อ จอดรถ ข้ามไฟแดงนี่ก็แม่นค่ะ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ นิดหน่อย ก็สิประมาณสิบนาทีเนาะค่ะ ค่ะ ประมาณสิบนาทีเนาะ จากบ้านมาซุปเปอร์เนาะค่ะ แม่มาจากขี่จักรยานมาก็แป๊บเดียวนาทีสองนาทีก็ฮอดละ ฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นโอเคห้างโอเคมันจะถูก ถูกกว่าห้างเราที่จะไปแต่ว่าของมันถูกก็จริงแต่แต่เขามาซื้อเอาหมดค่ะพี่น้อง คนซื้อหมดก่อนเรา ของต่างชาติเนาะพวกอัน อันนักเรียนหั้นแหมพู้นห้างทางพู้นค่ะ ตรงข้ามกันไปทางพู้นค่ะ ไฟแดงน่ะนี่เราจะมาถึงตรงนี้ค่ะของแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีค่ะเนี่ยค่ะ เราก็จะมาตรงนี้เนาะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายที่เดินมาด้วยกันค่ะ